ต้นนี้เป็นร่างที่1ส่วนต้นนี้ก็น่าจะเป็นร่างที่2แล้วเนาะ เขาน่าจะเป็นร่างที่3ไหม สวัสดีค่ะ คลิปนี้มะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มารีวิวนะคะ ต้นเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ หรือว่า Syngonium Pink Splash นะคะ เป็นเงินไหลมาด่างชมพูที่มีหลายร่างมากเลยนะคะสำหรับที่บ้านมะนานะ คือหลายคนคงอาจจะสงสัยว่าเจ้าซิงโคเนียมเนี่ยคือเขาแปลงร่างได้ ซึ่งมะนาเองตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจว่าแปลงร่างอย่างไร แต่วันนี้ของตัวเองอะค่ะ ที่เลี้ยงมาเนี่ยเขาก็กลายร่างเป็นร่าง2ร่าง3ให้มะนาเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตามชมกันในคลิปนี้กันเลยนะ เรามาดูต้นแรกกันก่อนนะคะ ต้นนี้เป็นเงินไหลมาด่างชมพูนะ ซึ่งด่างเขาเนี่ยกระจายอยู่บนใบนะคะ มีความด่างแบบว่ากระจายแล้วก็สีของใบเขาก็จะเป็นสีเขียว เขียวเข้มๆอะค่ะ แล้วก็พื้นตัวด่างชมพูเนี่ยเขาก็จะกระจายอยู่ที่ใบ อันนี้เป็นร่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขายังเป็นใบลักษณะเหมือนหัวลูกศรแบบนี้ไหม อันนี้เป็นเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ ของที่บ้านมะนาตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด5ต้นนะคะ อันนี้เป็นต้นแรก นี่มีแตกหลอดใหม่มาแล้วด้วย ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่ชอบนะคะ เพราะว่าลักษณะความด่างเขาจะด่างกระจายค่ะ แล้วทุกครั้งที่เขามีหลอดออกมาใหม่เนี่ย มันก็จะให้เราได้ลุ้นนะคะ ว่าใบของเขาจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปนะต้นนี้ก็เป็นต้นเงินไหลมาด่างชมพูเหมือนกันนะคะ ซึ่งลักษณะใบของเขานะคะ จะเป็นพื้นสีเขียว อันนี้ออกมาเป็นสีเขียวหลอดใหม่เนี่ย แล้วก็ถูกแต้มด้วยสีชมพูนะคะ ที่เส้นใบแล้วก็ตรงกลางใบ ส่วนใบเดิมของเขาอะค่ะ เขาจะมีลักษณะเป็นสีชมพูอมม่วงๆ ถ้าดูจากหน้าจออาจจะมองไม่ชัดนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นสีชมพูอมม่วงๆนะคะ สำหรับต้นนี้ มีทั้งหมดด้วยกันอยู่4ใบ ต้นนี้เนี่ยมะนาวแยกออกมาจากต้นใหญ่ต้นนี้ เนี่ยค่ะ ต้นนี้เขาจะมีความเป็นเงินไหลมาแบบ ที่เป็นใบสีเขียวแล้วก็มีสีชมพูแต้ม แล้วก็อันนี้เนี่ยความที่เลี้ยงเขาในกระถางแบบนี้นะคะ ตอนซื้อมาคิดว่าตรงช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงยอดของเขา ซึ่งเขาน่าจะเป็นต้นที่ใหญ่มาแล้วนะคะ จากการที่เขาตัดมาขยายพันธุ์ขายให้ แล้วก็อันนี้ค่ะใบของเขาก็จะเริ่มออกเขียวมากกว่า มีชมพูแค่แต้มๆมาไม่มากนะคะ แล้วก็อันนี้จะเริ่มเห็นมีความเขียว เขียวมาก ถึงมากที่สุด แล้วก็เนี่ยค่ะ ยอดของเขา แต่ว่าส่วนยอดอันนี้เนี่ยเขามีความมีด่างชมพูออกมาด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องไม่ค่อยแข็งแรงด้วยสาเหตุอะไร ใบก็จะแบบเป็นอารมณ์ประมาณนี้ แต่ว่าก็มียอดใหม่ออกมาแล้ว เดี๋ยวมะนาวคิดว่ามะนาวจะต้องตัดเขาแล้วค่ะ ตัดเขาเพื่อที่จะเอาส่วนนี้ไปลองปักชำดู แล้วจะดูว่าต้นที่เกิดจากพวกเขาตรงนี้จะออกมาเป็นด่างชมพูหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นเห็นไหมคะ ส่วนก้านของตัวยอดเนี่ยเขาเป็นสีน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่ค่ะ สีน้ำตาลเข้มแล้ว ก็เดี๋ยวจะเก็บในส่วนตรงนี้ไว้ก่อน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันน่าจะตัดแค่ตรงนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาทำขยายพันธุ์ต้นเงินไหลมาด่างชมพูให้ชมอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะ อันนี้เป็นต้นที่ชุดนี้เป็นชุดที่2 เพราะว่า2ต้นนี้ ต้นนี้เขามาจากต้นแม่ต้นนี้นะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นเงินไหลมาที่น่าจะเป็นร่างสองแล้วแหละ ใบเขาสวยมาก เนี่ยค่ะ ลักษณะใบแล้วก็ลักษณะความด่าง อันนี้ใบหลอดใหม่ที่เพิ่งแตกออกมา สวยมากเลย เป็นสีเขียวแล้วก็เปื้อนด้วยสีชมพูแบบเข้มมากอะ่ะ ใบนี้สวยมากๆเลยค่ะ ต้นนี้เนี่ย ก็ เดี๋ยวรอให้เขา โตมากกว่านี้ เดี๋ยวมะนาก็จะลองขยาย พันธุ์เขาอีกเหมือนกันนะคะสำหรับต้นนี้นะ มะนาวว่าร่างต้นเนี้ยเขาน่าจะเป็นร่างสองแล้วแหละ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงแนะนำด้วยนะคะ ต้นนี้เป็นร่างที่หนึ่ง ส่วนต้นนี้ก็น่าจะเป็นร่างที่สองแล้วเนาะ เรามาดูร่างที่สาม ของเขากันดีกว่านะคะ ต้นนี้นะคะมะนาวคิดว่าเขาน่าจะเป็นร่างที่สามไหม เพื่อนๆมีความเห็นยังไงแนะนำได้นะคะ อันนี้มะนาวดูจากต้นที่มะนาวเลี้ยงนะคะว่า แต่ละต้นเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ มีลักษณะที่แตกต่างยังไงบ้างนะคะ ต้นนี้เนี่ยเขาก็เป็นเงินไหลมาด่างชมพูเหมือนกัน แล้วก็ ลักษณะใบอะค่ะ เขาเริ่มที่จะมี รอยแยกตรงช่วงโคนใบเขาอะค่ะ อันนี้นะ อันนี้เริ่มแยกแบบชัดเจนมากๆเลย เนี่ยค่ะ สำหรับต้นนี้ อันนี้จะเห็นชัดกว่า ใบนี้จะเห็นชัดกว่า เนี่ยค่ะ เนี่ย ขึ้นมาแบบเป็นหูกระต่ายเลยอะ แยกแบบ ส่วนใบใหม่นะคะ ที่เป็นยอดใหม่ของเขาเนี่ย ก็เริ่มจะมีสี่และ สี่แฉกและ เนี่ยค่ะ อันนี้เมื่อกี้เป็นหูใช่ไหม อันนี้เริ่มมีแบบ เขาออกมาหนึ่งเขาละ จินตนาการเป็นหน้า ของ สมมุติว่าเขาเป็นกวางละกัน อันนี้ก็เป็นหน้า อันนี้ก็เป็นหู อันนี้ก็เริ่มมีเขา ส่วนเดี๋ยวเราจะมาลุ้นหลอดใหม่ที่กำลังจะแตกอะค่ะว่าเขาจะ มีทั้งหมด5แฉกหรือเปล่า คือเขาจะมีเขาครบทั้งสองเขาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเขายังขาดอีกหนึ่งเขา เพราะเท่าที่เห็นเนี่ยเขาจะต้องมีทั้งหมด5แฉกใช่ไหม ทุกคนคงจะเคยเห็น ต้น เงินไหลมานะคะ ที่เวลาเขาแปลงร่าง เขาก็จะมีใบที่แบบ แปลกอะ่ะ เขาเป็นต้นไม้ที่แบบแปลกมากๆเลยอะค่ะ ก็อันนี้เป็นต้นเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ ที่ มะนามารีวิวในวันนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นทั้งหมด 5 ต้นที่ บ้านมะนามี อยู่ณตอนนี้นะคะสำหรับต้นเงินไหลมาด่างชมพู ถ้าจะให้จัดอันดับความชอบนะ บอกเลยว่า เลิฟต้นนี้ เป็นอันดับ1อันนี้ก็เป็นอันดับ 1.5 ละกัน คือชอบเหมือนกันแหละ แต่บังเอิญพอเวลาอันเนี้ยเขาแตกอันนี้มาเนี่ยค่ะ พอใบเขาเป็นสีชมพูแบบ อย่างเงี้ย แล้วแบบรู้สึกแบบ เปลี่ยนจากอันนี้ที่เป็นอันดับ1ก็เลย ลดชั้นไปอันนึงมาเป็นอันนี้มาก่อน แล้วก็ตามด้วยอันนี้ แล้วก็ สุดท้ายก็เป็นต้นนี้ที่ ชอบเพราะว่า นางกลายร่างได้ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะมะนาก็จะมา พาเพื่อนๆชมต้นเงินไหลมาด่างชมพูที่บ้านเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อนๆมีคำแนะนำเกี่ยวกับต้นเงินไหลมารบกวนคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้มะนาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีจ้า